อ้าทุกคน
ลงมาลงมา
จะแซ่บอะไร
หมดหลาย
อ้าว
คนหลาย
นี่อย่าคำนึงก็มีพ่อ
จะคนเหรอ
เนาะกินไม่บ่อยเออนึ่ง
มีเมิด
สามสี่เดือนสี่จะมาต่อยทงชม
สบายดีทุกคน
ทำเพราะว่า
วันนี้เราก็
ทำตะปันผู้
เออ
อยู่มื้อที่สองนะ
เทิงผู้เลย เลยอ้างประคตขึ้นไปพุ่นไม่แปลง
ตอนเช้าๆเลย
โอ้กู
ยาน
เขาจะแกงนะเขานึ่งข้าวสุกแล้วปะ
คือว่าเรียกกูคือว่า
เขาก็จะตื่น
ไงแปลงกะจีกะจีชีว่าช่างหัวมาเงา
เออยุกแล้วยุกแล้ว
เออ
ที่เก้าที่เก้า
<laughs> นี่ไม่หากระตื่นมาดิค่ะเย้บ่อ้น
หาที่ฉันที่เก้ากูโหเด้
เย้
ไม่จีนะ
เย้ใส่อีดำโลด <laughs> อีดำเป้มด
กูขึ้นมาเป็นลูก กูลืมหมู
คืนนี้
ออกไปที่ฉันไม่ได้เยอะกิน
เดี๋ยว มันคืนไม่ไม่ลุกเงี้ยวเลย
อันนี้ไม่ติดเลยลูกกินน้ำมูได้
อืม
โอ้ก็
มา
อืม
แพงโอ้
นังตือจะมันจี้ไม่เยอะจำจำนิ้วดี อีโอน
เอ้ยบ่เอ้แกงปลาบ่แม่พร
อืม
อีอีโอน
แกงปลาคอบ่ปะปะ
เก่งตะคอ
ปลาหุ่นกับแกงมด
ขอปลาดุกจ้า
ผู้ปลานะก็อยู่โทยเอามาช่อยช่อยหั่นหั่น
นี่จะอันล้างผักตะเปะแกงเชื่อพร้อมผักตะเปะ
เอามาในโอน เอาเฮา
พาไปหาล้างหน้าก่อนทุกคนเขากากันตื่น เอาเขาแม่ ทางหม้อแกง แล้วเราก็ไปหาล้างหน้า อืมแล้วตะโกบมาหาว่านี่พอบอกแกงเชื่อนะ
อืม
ได้
นี่มาเฮาเลยมือหันเลย
อืม
ได้สามเขาแล้ว
เอาเงินเธอด้วย
นี่อันค้างละ
นี่เพียงช้ำ เลยนักเฮล่ะมันชื่อไม่ใช่
นี่ถึงนี่เองก็พายเปรี้ยวแพง
อืม
แล้วถ้ามันพดก่อนทุกคนแล้วยังเชิญปลาลง
เออตามที่มาเอาอยู่
เอาปลาลง
คักวันนี้เลย
กินข้าวกินน้ำยาเฮาก็ไปหา
ปอ
เอาค่อยผ่อนหู
เห็ดนะ หาเห็ดเผาะ
มันนี่ยายว่าเฮา
เออพดละบ่
จำเจียวฮอน
อืมพดละ
กันมาจี้ล่ะ
ซักผ้า <laughs> คนเยอะเฮกับซักผ้ามาละ
มันก็พาแหละ นั่นแหละ
มันไม่กำจะว้าวแล้วก็วันนี้นี่เนาะ ปะอีอี
อันมา
ไปถ่ายแล้วแบะตีนนี่คุณเลย
พี่พี่ มาเอามาตา
หัวกันในพุดเลยล่ะ
ผดละไม่พอเลย
นี่แหละตาต้นต้นใหญ่ๆนะโอน
ทอดลงไปละ
เพาะเพาะมันผนังนี่
น้ำบ่
จ้าพาจะ
ไปล้างใหม่
ตก
เออนะครับแน่
เออตาหัน
ก็นำหน่อยกระหม่อมเบิ้งนู้นจ้ะ
จะแหล่เอามาตื่มไปเลย
นี่
โน่
ไม้จะนี่
อืม
รักรักเสือ
อืมผดละน้ำมันคือดำก็ดอก
ไป
น้ำเดือดตะโก้
แกงแซ่บ น้ำตะกบ
อืม
ยังไงยังปรุงเนาะ
สีสันของมัน
เอาน้ำมันเย็น
กินข้าวบัดนี้
อืม
ปิ้งปลาดุกสาวดำถือเหนียวโยนวะ <laughs> โยนเยอะโยนเยอะหารถเสื้อเป๊ะหมดเลยอีดำ
มาพี่บุ๋ม
เป็นยังได้
สอง อ่ะ
เนื้อโยนเด้อ
อืมไข่ปลา
อ้วนอ้วน
ไปอะไร
อ้วน
อ่ะ
อ้วนอ้วนอ้วน
กินข้าวไปนะ
กิน
ว่าให้อื้อหอ
เอา
เนี่ยอ้วนเดี๋ยวอ้วน
เดี๋ยวจะชิมข้าวปลาอันนี้จ้ะ
อ่าปลาคอ ปลาคอคอยเด้อว่ะ
แล้วมันออก
ชุกระบนะ
มันเอายังไม่ได้
ยังไม่ชุกคักเลยนี่
บ่ดำ
อืม
ไม่ใช่โอนนะมานะโอน
ไปเลย
นี่ดำเอ้ย
รวมเยอะ
ไม่รู้คนเจอฮ้อนปิ้งปลาไม่ได้เว้ย
เรื่องหมูอยากกินซอยเลย
เพียงปลาคนจะหอนเจียว
อืม
อย่างนั้นแหละ
นังแจบเลยล่ะ
อืม
พัฒมาเลย อันนี้กินปลาเชื่อมนี่เด้อค่ะมันกินมันอ่อนก่อน พี่เลี้ยงกับมันนะปลาเชื่อมมัน ที่มันอ่อน
มันเยอะไปเลยนะจ๊ะ
อืม
อะไรบอก เห็นปลาดุกกับอีดำ
มันก็ยายไปหาเฮ็ดไป
หยางแม่นจะมาจำห้า
มี
มัน
สงสัย
ซ้ำ
ย้อน
อ่ะ กินได้ร้ายเขาจะเยอะกินข้าวได้ฮึ
มันย้อนพูด
เออวันนี้เราไปหา
จบมาเมื่อแรงไม่ได้กินนะ
เออ
เราไปหาตะไนอยู่สิ
หาในคุณแล้วไป
มาบาในในพวกอี
ฮะปิ้งปลาไปกินพี่จกเจ้าทงเอาไปกิน
อืมจู
อืมก็เดี๋ยวกินอันนี้ก็เงิน ยันช่วยเยอะ
เนี่ย เยอะอันนี้มันกินปิ้งปลา
อืม
ให้ดอกแล้ว เขาทำได้ปะ
จกจะทงเอาเขายังเยอะ
เราไปหาเห็ดแล้วบัดนี้ทุกคน กินข้าวกินน้ำยาละ เดี๋ยวเขาลงไปก่อนละ หาเห็ดเผาะ
ที่ข่าวแบบนี้วะ เขาโคฝา
เขาโผล่ปลาแล้วนะ อืมไปทางเลิศนี่นะ
นี่ได้มานะ ได้คุ้มมานะ
นั่น นั่นตลาดของ ลาดลงนี้เสอะ
เออเออ หนาว
อืม หอดละ
เด้เดี๋ยวฮอดยิบนี่ก็ฮอด
นี่นี่วันนี้ นี่ นี่
กูจะเป็นมีดกับมึงอยู่ดิ
มันเป็นวันเป็นวันแล้ว
บอละ
อันนี้เพาะอันนี้
นี่มาเปลี่ยนมาโป่น ใช่
ลืมแล้วนะ ฝนตกมันยังไม่แปดมันมันแปดนี่ยัง ไม่เอาแถวนี้คือโต๊ะหนังก็พาย
นี่ก็ อืม เน่า นี่ก็เน่า อืมมีแต่อันเน่า อันนี้กินจากอันพอกิน ไปบีบมัน นี่ เห็ดเผาะ ตัวนี้ก็ โอ้ ลายเลยอยู่นี่นะ ปีแล้วเขาก็มาเอาอยู่นี่แล้วปีแล้วนี่ เอาถุงมาเสิร์ฟก็ยังไม่มีทุกคนเลย อืม นี่ก็ เอ้ยพ่อแม่ ฮะ เห็นละ หายใช่ไหม เออ อือหือ จักมันพี่เรากินมันแล้วก็มีแต่ ประมาณนี้เราเห็นควาย ควายเขามาเลี้ยงตรงนี้ควายไทยพระผู้ หาไปน้ำแม่เขาก็น้ำมัน เขาไปหาพี่ละ เขาไปหาอยู่เท่าของพุ่นละ เห็ดพอเอาหาเขาเก็บเอาแบบนั้นนะ หลายๆเติบ เอาแบบเดียว ได้ยินเสียงเขาแอนเดียว เอาเขาสิ ร้อนร้อนเลย ได้บ่อ้อน ได้เลย เอาหันล่ะ อันนี้นึง
เอินมึง
ยังจะจะไปเลย
เอินจะม้อย เอินจะม้อยสัญญาณหมู่เป็นญาติ
โยเราทางออกมาเอบาทเดียวนี่
อืม
โอ้ยพอกูบ่อนละสองดอกอันนี้
อยู่วันละสองตัวเก็บไปเก็บไปมันก็ได้หลาย
ออกเป็นด่านนี่พี่น้องแต่ลิคร้านเอาไม่มอง
อุ้ยกี่ ด้า ไปหาไอ้เปาะซอยกูไป
มาแม่
อืมตัวนี้ มึงยืนหาตอนนั้นได้ยืนมึงมากับซาซาได้ซะ
หาแต่ไหนบ่น่าเอาหลายๆแล้วจ้อย
เออ พอมาละ ให้พอพอ
ใส่หมูป่า
เอ๊ะ ไม่เห็นเอามา
เอามาบ่แผลป่ะ นี่แต่หมอบ่จากเฮ็ดนะโก้ย
กี่โมง อันโกย จะบ้าพนุจัก
นี่
เห็นเท่าอันเดียวเนาะนี่อีพอไปเห็นนางเผาดู
พอท่านได้เอาพอสิเอาเลยหยาดละพอ
ได้ยินห้องแต่เมื่อไหร่ก็ได้
ได้จำนวนละโอน นี่
อืมด้าน
ว่าแตะหลายอีกแล้วเนี่ย
นี่หาดเวียนดอน
มันบานหมดแล้ว
อืม
เยอะหาดเวียนดอนกินพูดเอา
นี่อันนี้ก็
กูยังน้อยจังได
แล้วนี่บานลายให้เห็นเยอะ
อืมบานลายทั้งคน
มันอยู่เนี่ยได้วะ
ก็ไม่ออกโบ
คือเลยทางศาลาก็
เห็นอยู่บ่ไม่พอน
กับเฮ็ดอะนะ
นี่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 มานี่
<laughs> ผ่านไปนี่
มากินนะกินหนัง
นี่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 
ดอกเดียว
มาเป็นเห็นแล้วเนี่ย
น้ำบนชื่อมันเจ้านั่น
ฝนตกแล้วทุกคนเอ้ยจ้าไป บาดนี้ ตกห้ำเฮาแล้ว <laughs> เอามาเฮ็ดจะนี่ฝนตกห้ำเฮาเลย แม่คอยกับจักอยู่แถวเลย คอยนำมาหาอยู่แถว มายืนโอ้ตัด ไม้ทำลายป่าวะ ถ่ายนี่เด้อเบิ่งเอาเด้อเบิ่งหน้าเด้อทุกคนเด้อ
แบะมาโลด แบะมาโลดแบะมาโลด
ฟาดโชว์เจ้าแน่หาด
อ้า อ้า
โอ้ได้ลายบ่เฮ็ดนะ คอยแม่มาป้าเมื่อนะเมื่อละเมื่อก่อนนี่แม่
อยู่ทำไมอะไปกันเลยชัว
มาพอได้เต็มถุงละถุงถุงที่สอง
เต็มละเต็มละเต็มละ
เชื่ออันนี้
ตายได้ได้ร้านตึ๊บวะ
ได้หลายร้านเติบอยู่ เต็มกระยา
เอาไปเอาไปเอามา
มึงเรียกจะโขงมาห่มตาม
ได้แล้ว
เมื่อก่อนนะทุกคนเห็นเขาละ เอออีแม่หาท่ากับแม่พร
ยัง
เอามือก่อน
ไปแล้วให้เหนียวมาเปิดหอดฟันนั้นก่อน
พลาดนี่เสโหเด้อ ไม่ได้ควายกะ มาฮอดพี่ละ ก็จะเหมือนกันเลยทุกคน เยอะเข้าก็พอเยอะ ขอแม่ค่อยท่านได้มาจังนะค่อยมาก่อน พ่อบ่นอนบนมุ้ง
ตัวเด้ แม่นยาแตงโมเลย
เฮามันได้ยิงโยนอยู่ เยอะเข้าเด้ กินหมดละ อือหือหมดละตก อ่าจะอีแม่นะ ได้หลายอะไรแม่แกงเฮ็ดแม่
ไม่พอนี่
ผ่อนเต็มยังเลยไปผ่อนเยอะ
ใช่ไหมพ่อจ้ะ
ล้างเฮ็ดที่พูด
ปลาหน้าอันเฮานะ
เอาไปยังไล่ไล่ไป
เรียกว่าแต่ว่ามันล้างไว้มันดำใส่ประมง
หามา ค่ะ โยขี้ดินนั่งเม็ดนำไม่ยากนะ
แบบเขาคายถึงเขาบได้หลาน
โยมาขายไปล้าง
เอามาขายเฮากับบีล้างไงอะ
หาแต่เมื่อกิน ไอ
เชื่อเลยอืมอันไม่พอได้หลายเลยเนาะ
ทำหาแล้ว
ของกับยางพูนเจ้านะ
ห้ามเอามาล้าง
โยคอยนะเอิญเมื่อก่อนแล้วไม่พอนแม่เมื่อก่อนใด ไม่ได้ยินเยอะวะ
ว้าวเจ้าอีตา
แต่ว่าโสดเมื่อแล้ว
ว่าอีตาเก็บเพชรไปมันโลจกไหม
เฮ้ยมันดีใจทำไมเลย
บ้านี่ก็เป็นบ้าแล้วดิ
เอาเลาะเฮ็ดก่อน เฮ็ดอันนี้แสบดับเอ้ยกูเสอะ กินเฮ็ด
เห็ดพ่อหนัง
อืม มันงำแล้วก็มันอะนะ
รูปก็รูปบอก
เฮ็ดละงอกท่าน
อืม เอาสีล้างเฮ็ดนะทุกคน เฮ็ดเอาเอาเต็มถ้วยเลย สีแกงแกงเฮ็ดกินข้าวยาแล้วเราสิเก็บเครื่องเก็บของมือ เห็ดเพาะเราก็ล้างแล้วแล้วทุกคนเราสิเอาขึ้นแล้วมัน ไปขึ้นหน้ามัน ขึ้นไปแกงแล้วมัน แกงแล้วมัน
เอาพวกลงวัดกันเสียมากแม่จังมาอย่างได้สร้าง
เพื่อน้ำน้อยก็ดอก
ชุดดำอาศัยชุดดำนะใดเนี่ยมันอิ่ม
แกงเห็ดเพาะ ค้างละ แสบแสบมาเด้ <laughs> แสบ
แซ่บจะไม่กินก็แซ่บ
แซ่บ
เสื้อประพักนี่นะแม่
เนาะ เจอแล้วนะคะ
ป้าทุกคน
บกมาบกมา
จะแสบอะไร
คือหมดหลาย
อ้าว มันจะแซ่บเลย
ค่ะนี่เพื่อนนั้นมันให้แซ่บเลย
แกงซุกล่ะ ค้างหม้อข้าววันนี้
ต้มบ่แม่
อร่อย
ต้มข้าวกินบ่ต้มข้าว
ง่ายขึ้นละเขานะหมอนะ ไหวเลย
สองโมงอะไรช่วย
เอาไปตักไปตัก
อ้าวข่าวทันชุก
สองโมงอะไร
เอาติ๊บมาหลายนี่หนึ่งไว้
พอชิมลายก็ได้ ไปเจอได้ไหมวันนะ
มันฮ้อนนะโมไม่ได้
นี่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 
งานถงกาแฟนะ
เอาบ่งจองแล้วนะฮะ
อีพอชิมอยู่มึงด้วย
มันห่อนนะ
ฮ้อนหาเยอะ
อืม อืม
กินยัง
คอยเก็บคอยหามา
ห่านห่านเอามือยุบรถเลยให้จะชิม
นี่
มายืนโอ้ยเสาขึ้นหอดผู้สาวเลย
อืมแซ่บเลย
อ่ะไปเพื่อนนะ
กินทำไมกับกินฮอดแล้วเนาะ
กินกับว่า
อืม
กิน
นี่ตลาด
แสบดำ
โบง
อืม
เออ
ฟ้าวันนี้คือโบงลายกันเนาะ
อักมาช่วย
แม่มีจุกข้าวมูเลย
ตอนเราวิมันเดาค่ะ
เรือกระสอบหนึ่งไม่สี่อันบ่วง
ชอบเลยอืม
อืมกระสอบ
ให้ถือว่าจาง
หลัง
อืม
หลังก็ไม่รู้
บ่งคอย เดี๋ยวให้พวกไอ้ช่างอันอันอยู่ไหนมัน ผัดชีคาวนะแซ่บ
สั่งเบอร์อันนี้นะ
อันอยู่ไหนมัน เลิกแซ่บ
ให้ช็อกโกแลตมัน
อืม อืมก็ตักแซ่บแล้ว
ว่าอันมึงแม่นมึงแกงแมลงแม่ชอน คนลาย
อืมอย่างคำนึงก็มีพ่อ
จะคนเหรอ
เนอะ
ว่าก็กินไม่บ่อยเออมึง
มีเมิด
มันนี่เนี่ยก็กินอยู่บ่เงิน
กิน
ข้าวของเรา
อืม
แม่ก็บ่งแต่ละมือดึกงอแงงอแงออกมามาหาสดสด
นี่มักเอทอง อันยายาม
ไม่นับอะไรบอกเองนะ
ที่นี่นี่
นี่คืออะไร
นี่
ดึงลงมาพี่
เก็บเครื่องเก็บของเมื่อนะบัดนี้
นี่แล้วเขาโยโทยนี่คือ
ว่าไหมก็กินมันอะไรก็เคยเป่ากุลางนะได
แม่นมาฟาดนี่แล้วจ้า
มานะ
มาเป็นเรื่องเทพ
เก็บเราเก็บแล้วล่ะ
เดี๋ยว
เฮ็ดโพส
นาง
เก่ง
เออ เจอ
ชง
เก็บเครื่องเก็บของแล้วล่ะ
มีบ่อนเฮาเลย
ข้าวดิ
ยังเหลือเท่าเท่าเข้าทุกคนเอ้ยเท่าเข้าแล้วกะ เอาขึ้นรถเมื่อแล้วแหละ แล้วเราจะได้ไปคลิปเพียงเท่านี้ละขอบคุณขอบใจที่ตามรับชม คลิปหน้าพอได้ไหม